ใครสนใจซื้อขาย ID ราคาถูกนะครับผมแล้วก็เติมทอง myclub coins ราคาถูกนะฮะสามารถทักไปที่เพจ Master Pes Mobile Shop ได้นะครับผมนะฮะ ซึ่งทางเพจได้มีบริการรับเติม myclub coins นะครับผมนะ มีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับผมซึ่งถูกกว่าเติมเองแน่นอน 100% นะฮะ เรื่องราคาหรือรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักไปสอบถามได้เลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมนะฮะถ้าสนใจก็ทักไปสอบถามกันได้นะครับ โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ PES 20นะครับผม <laughs> PES 20แจกตำนานอีกแล้วนะฮะ ผมก็เล่นไปแล้วนัดหนึ่งนะ มันแจก2คนไปมันมี นะอินาโมโตะกับโอโนะนะฮะอันนี้ผมเล่นไปแล้วไอ้ตัวเนี้ย เล่นไปแล้ว แจกอินาโมโตะตัวนี้นะครับผมเล่นไปแล้วแหละนะฮะ เหลืออีกอันหนึ่งนะผม เหลืออีกอันหนึ่งที่ยังไม่ได้เล่นก็คือโอโนะนะฮะ แล้วเสร็จเดี๋ยวเรามาเปิดบอลกันนะผมสำหรับตำนานของฟรี แจกของฟรีอีกแล้วโคนามินะฮะ แจกของฟรีอีกแล้วสำหรับเกมคอนโซลนะผม mobile ไม่แจกสักทีนะฮะ mobile ไม่แจกสักทีป่ะนะ แจกแต่เกมคอนโซลว่ะ แต่ก็ต้องไม่แน่นะผมว่าก็ไม่แน่นะ อาจจะแจกในวันพฤหัสหน้าก็ได้นะใครจะไปรู้ใช่ปะ ใครจะไปรู้นะมา เรามาเล่นกัน นะ ใครจะไปรู้อาจจะแจกก็ได้พฤหัสหน้า โอเค เลือกสนามไม่ได้ด้วย <laughs> เลือกสนามไม่ได้ด้วย นักเตะก็ไม่ค่อยจะดีอะผมของผมอะนะ มาผม เรียบร้อยเรียบร้อยต้องชนะเท่านั้นถึงจะได้นะฮะ ต้องชนะเท่านั้น เสมอก็ไม่ได้แพ้ก็ไม่ได้ต้องชนะเท่านั้น1เกมเท่านั้น ให้โอกาส1เกมต้องชนะนะฮะ ก็จะได้ตำนานมา1ใบนะผม อีกใบหนึ่งผมเล่นไปแล้ว <laughs> อีกใบหนึ่ง ผมเล่นไปแล้วนะโอเคนะผมมาเกม
Well, a very good evening to you on what is pretty close to an ideal evening for football.
เริ่ม กดข้ามเลยแล้วกันนะจะไม่ดูพวก ไอ้พวก cutscene ไอ้ฉาก cutscene นะฮะ
There is barely a cloud evident.
ไป ลุย เพื่อไม่ให้ เป็นการเสียเวลา
The world and his wife have gone to great lengths to be here for a match of great consequence and massive interest in these parts.
นะผมมา ทีมนี้ทีมอะไรวะ ลืมอีกแล้ว นะผมมา ขอแค่ชนะ เจอกับบอทนะทุก คน
Barely a breath of wind,
เจอบอทแต่ไม่อย่างโหดเลยบอทเนี่ยดูดิไอ้บอทก็อย่างโหด
so
เลย
just couldn't turn it in.
นะ
Well, he certainly got to the ball well enough, but the rest didn't quite come off for him.
ขึ้น เกมยิงขึ้นเกมมายิงอ่ะ ประมาทไม่ได้จริง ยิ่งเกมคอนโซลผมไม่ค่อยได้เล่นด้วย โดนยิงเละง่ายๆเลยเนี่ย เป็นอลิซอนจับโกนะ แต่ก็ต้องโอ้โห
To the keeper and try something new.
ดูดิ ส่งบอลไม่ค่อยจะแม่นไม่ตรงอ่ะนะ
Alderweireld.
ไป
Alaba.
อาราบาต้องนิ่งๆว่ะ
And it's Cristiano Ronaldo.
ต้องนิ่งๆเกมแรกนะผมกว่าผมจะผ่านได้โคตรนาน
Madrid disappointing in the end there.
อันนี้มาเกมที่2
They lack urgency. And the counter is on.
เกม2 เสร็จเราไปเปิดบอลนะครับผม2ใบตำนาน2ใบ2 คนนะฮะของฟรีของฟรี
Fair. It's come through. Hits one!
อยากได้จังโอ้ย โอ้ยเกือบแล้วโอ้โหจุกเลยเมื่อกี้ถ้าโดนจุก แน่
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
โอ้โห เชี่ยโหดจังวะ ส่งไม่แม่นด้วย
And that's been won straight back.
เอาจริงเลยไป <laughs> เอาจริงนี่แหละเอาจริงสุดๆแล้ว เอาจริงได้สุดแล้วเนี่ยได้แค่นี้แหละ มันไม่ค่อยได้เล่นน่ะ
Nice touch.
ต้องฝึกอีกเยอะสำหรับเกม คอนโซลเกม PC
He's got options out wide.
อุ้ย รามอสว่ะ
That has sent him sprawling.
รามอสผู้ช่วยชีวิตผม <laughs> รามอสเสียลูกเปิดมากเลย
They've played it short.
ส่งสั้นด้วยว่ะดูดิบอทมันเล่นแบบเหมือนเล่นสุดเหมือนคนเล่นเลยอะดูดิ โคตรโหด
And it's Tunch. He's had a go!
อุ้ยลูกเอ้ยมีใคร ล้มอยู่
And the ball's come out!
นั่นมันจะล้มทำไมนานแท้
And he's managed to get himself offside.
ล้ำหน้าปะ น่าจะล้ำหน้าลูกเนี้ย สวย <laughs> สวยอย่างเดียว พอมีโดเป็นทีเด็ดว่ะนะ มีโดเป็นทีเด็ด
And the keeper's given it away.
สวยไอ้หนู เฮ้ยมันส่งว่ะมันค่อนข้างฉลาดเหมือนกันนะ บอท AI
Going through. And the finish!
อื มเหมือนเล่นในเขา ยิงอ่ะ
Big relief, it just needed better contact.
โดนบุกอยู่ฝ่ายเดียวทุกคน
Well, that's why we all say
ให้โดน บุกอยู่ฝ่ายเดียว
indecision is fatal.
ประมาทไม่ได้จริงๆว่ะบอท ประมาทไม่ได้จริงๆเปิดขึ้นหน้าไปเลยแล้วกันนะ ไม่อยากเสี่ยงละ ขึ้นหน้าเลยแล้วกันลูกกากู มาเบิกไวเกือบได้อยู่เกือบได้อยู่ให้เบิกเฮาส์ดิ ไม่ใช่เบิกไว เบิกเฮาส์หรือเบิกฮุย
First quarter of an hour gone.
สวยฮะ คริสเตียโน
Madrid still without an attempt on target.
แทงมาลูกนี้ได้ถึงแล้วก็ได้ยิง ก็หูย
Goes for goal!
เบิกฮุยฮะ
Goal!
หูได้ยิงว่ะเฮ้ย
He came, he saw, he delivered.
บุกมาทีเดียวได้ยิงว่ะ โอ้โห ของ จริง
Well, that defence just wasn't expecting their midfield to mess up then, so
เนี่ย ไม่นึกว่ามันจะ ได้เนี่ย ดูแทงมาเบิกโอ้โหวิ่ง
when they did, they were caught completely cold with such a swift breakaway and such a well-worked finish too.
แสง แล้วก็ยิงเสาแรกเรียบร้อย มาหนึ่ง นึกว่าจะโดนซะแล้ว
Madrid
น่าจะจบในเกมเดียวนะรอบเนี้ย
lead 1-0.
รอบแรกที่ผมเล่นที่
Still a fragile lead, though.
ไม่ได้คลิปเนี่ยประมาณ
They can't afford to sit on this.
2 รอบถึงจะผ่านอันนี้น่าจะรอบเดียวนะผมว่า น่าจะรอบเดียวว่ะ 1-0 ละ
Off the ball.
1-0 ละเริ่มจับทางได้แล้วไง
Berghuis.
เริ่มจับทางได้แล้วไป มาเฮนเดอร์สัน
Jordan Henderson.
มีดูขอ โดนแย่ง
Could move up a gear here.
ไปแล้วฮะ เทฝั่งนู้นคิมิกน่าจะ สบายครับผม
Ball through needs to be good here.
น่าจะ โอ้โหไม่ น่ากลัวจังวะ
Well read, he sorted that out.
<laughs> มันเบียดมันน่ากลัวจังอะ
Alaba.
ไม่ได้จับจอยนานมากฝุ่นจับเต็มไปหมดแล้ว
Cristiano Ronaldo.
เทียโก้ฮะ ไปขึ้นนำ 1-0
That is as far as they're going to go.
นักเตะผมเวล1หมดเลยแล้วทุกคนค่าสปิริตก็ไม่ถึง70เลยประมาณ 60กว่า
Berghuis has a pop!
โอ้ยอลิสัน ให้เครดิตอลิสันเลยฮะ โอ้โห สุดจัดอลิสันอย่างสุด
Oh, that's a waste.
ออกไปเลย <laughs> ออกไปเลยว่ะมันเปิดยาวยังไงวะลืม มา ลูกนี้พอสโคเก็บได้สบาย
Cristiano Ronaldo.
สวย
Out to the right.
เบิกไวเบิกหุยมาเบิกไวเฉยเลย ไปผมพอสโค
Scholes.
ไม่ถึง
There.
เปิดขึ้นหน้ามา
Hoists it forward.
ยกมา
Hoists it high.
อันเดอร์ไวเราสวย แทบจะเตะหน้ากันแล้วแทบจะเตะหน้ากันแล้วโอ้โห
He's ruffled a few feathers. Well dealt with.
ไปฮะขึ้นเลยขึ้นเลยไฮเดอร์สัน ขึ้นขึ้นขึ้น
Jordan Henderson.
ลุยลุยลุย <laughs> ลุยก็แย่แล้ว
Cristiano Ronaldo.
บังมาเฮนเดอร์สัน
Jordan Henderson.
ไปแล้วขอเปิด <laughs> ไม่ถึง
It's a loose ball.
อาราบา กลับมาดู
It's Cristiano Ronaldo.
ดูดูเสีย โอ้ โหมันอยู่มันอยู่ทุกคน
No messing about, just bludgeoned away.
โคตรมัน นะ ไป บังโอ้
More than happy to take the muscular approach.
โอ้เสียเลย เสียเสียเสีย
Forward tracking back like that, always appreciated by the crowd.
ใจเย็นใจเย็นพวกใจเย็น เราเพื่อนก่อนเราเพื่อน
I think it's great to see that kind of application and desire from a forward who wants to help out his defence.
ลงมาก่อน รามอสต้องเข้าแล้ว สวย ฟาว
I think,
เฮ้ยไม่ฟาวหรอวะ
any team really, the striker should be the first line of that defence, and he's delivering.
ตึง ไม่ฟาวใช่ ไหมไม่ฟาวใช่ ไหม อุ้ยโคตรน่ากลัว จริง
Oh, just lacked a decent finish.
เชี่ยโคตรน่ากลัว เลย
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly not great precision.
<coughs> นะ คุ้มอยู่คุ้มอยู่ตำนานเพื่อตำนาน เพื่อตำนานนะผม นะ ต้องเราดูโมบายทีทุกคน เราดูของโมบายทีนะว่ามันจะแจกหรือเปล่าอยากให้มันแจกเหมือน
Thiago.
กัน
It's Henderson.
ไม่แจกนานแล้วตำนานเนี่ย บล็อกดอก็ยังดีนะ บล็อกดอก็ยังดีโอ้โหเปิดไม่ดีเลย
Now the cross.
พอสโคป่ะ พอสโค
It's come loose.
จังหวะมันไม่ให้ไป
Forward it goes.
เล่นท่าค่อนข้างลำบาก
Oh, they can break here.
มาแล้ว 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 สวย
Just brushed off the ball there.
นึกว่าจะได้แล้ว
He's making good use of his strength there.
รุมต้องรุมอ่ะ ไม่ฟาวนะไม่ฟาวนะ
Just refuses to be out-muscled.
สวย ไป
He is not one readily to admit defeat.
ไป ฝั่งนู้นมีคนวิ่งมีคนวิ่งเบิกเฮ้ย
Don't be surprised if he tries that again.
ก็ได้เชื่อเลยมันยากจังวะ ดีนะได้หนึ่งลูกก่อน
Jens Toornstra gets it out to the wing.
อาราบาเหนื่อย แล้วอะ อาราบาวิ่งไม่ออกแล้ว น่าจะโดนลูกนี้ผมว่า
Toornstra
สองคนสองคน
loses his balance and loses the ball.
โอ้ โหเอาไม่อยู่ว่ะ สองคนยังเอาไม่อยู่
It's on the shot! Decent enough try.
ไม่เสียวตลอด
Good effort, very good effort.
<laughs> ดูเลย
He would have at least wanted to make the keeper work.
เนี่ย นี่เหมือนจะได้ตอนแรกอะแล้วก็เสียเหมือนเดิม แล้วก็มา ตะวุนโอ้โหเฉียดเสาไปนิดนึง อลิสันลำบากเหลือเกินเกมนี้เซฟหนักอยู่อลิสัน มา เบิกเฮ้ย ถึงไหมนะลูกากู ถึงโด
Plays it through.
ถึงโด
The ball needed to be better there.
ถ้าถึงนะ
It's a wasted chance.
ถ้าถึงก็ได้ยิงไกลอยู่โอเค 1-0 นะ เป็นที่น่าพอใจ
Whistle goes for half-time.
เป็นที่น่าพอใจนะผม สำหรับผมนะ
There we are. Off they go for half-time.
เบิกหุย
Breakthrough did indeed come in the first half.
โอเคไปกดตรงไหนเนี่ย
Has only been that one goal.
ไปต่อเกม ครึ่งหลังอะ
It is very, very tight.
มันอยู่มัน อยู่ โอเคเลย
Some first half thoughts?
ไป ชิงขึ้นหน้าไป
Well, when you look at the gulf in quality, the Gap should be greater, but there are higher gears to be found, so
กลับก่อนไม่เสี่ยง <laughs> อยากเสี่ยง เท่าไหร่อ่ะ
maybe we'll see that reflected.
Madrid go in at half-time with a slender one-goal lead.
ไป ไป ไปอื้อหือ ชิ่งเกือบสวย
And we're already back underway here.
เบิกหุยอะ มา
Well, it's been tight, Peter, but I'm expecting things to open up now and we get some free-flowing football.
เบิก หุยน่าจะเปิดว่ะลูกนี้ หรือว่ายิง รามอสไป ระเสีย
Berghuis. Oh, shooting chance!
จ่ออุ้ย เคลียร์โอ้ยกดยิงย้ำๆกดย้ำๆนะกดทีเดียวกลัวมันไม่เคลียร์ต้องกดแม่งเป็น10
Oh, great save!
ครั้ง นะ ไม่มือเกรงว่ะ <laughs> มือเกรงเฉย
And it's been taken short.
เล่นสั้นดูดิ มันเล่นเหมือนคนเลยอะเคลียร์
He's dealt with that well.
ทำอะไรนะล้ำหน้าหรือเปล่าล้ำหน้าหรือเปล่า
Clearance is very necessary.
โอ้โห เสีย เสีย เสียง่าย เสียง่ายเบิกหุยอะ
Great strength, too strong for his opponent.
ได้แล้วป่าวะโอ้โหไม่ได้ ยังไม่ได้ฮะ ได้ป่าวะ เออ อย่าง นั้นต้องงี้ดูวะ
That's a throw.
<laughs> แม่งเอ้ย ลุ้นยันลูกทุ่มอะ ขึ้นเกมลำบากนะ ค่อนข้างลำบากเลย โอ้ดักดูดิ เล่นเหมือนคนเลยอะ เนี่ยบอทนะเนี่ย <laughs> เล่นเหมือนคนเลยอะ
Alderweireld.
โอ้ยกูเซ็งเด้
Good ball, it's
ไม่นะโอ้โหอลิซอน
It's anyone's ball,
โอ้โห เครดิตนี้ให้อลิซอนนะ
and they've been caught out here.
ต้องให้อ ลิซอนเลย โอ้โหอลิซอนอย่าง โหด
Plays it forward.
โคตรโหด
Good run,
ไป
ultimately thwarted by an astute piece of defending.
เฮนเดอร์สัน มาที่พอสคูรอไหม
Crowd appreciates good football all round there.
Well, the further it went, the more attention he attracted.
รอเฮนเดอร์สันวิ่งแล้วก็ ได้ยิงด้วย <laughs> ไม่ต้อง โอ้ไม่ต้องกรอบ
Oh, that is an awful miss.
แต่ขึ้นเก มดีนะ
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
ค่อนข้างสวยเลยแหละ เกมนี้ ลูกนี้ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง เหนื่อยจริงฮะ เปิดไหมเปิดไปเปิดไปอเดเวอร์ไม่ถึง เสียวมากเลยจริงนะ
Berghuis.
ไม่อยากโดนยิงอ่ะเพราะว่ามันยิงค่อนข้างยากอ่ะ
Played into the middle.
ออกไปโอเค เรายิงเขาค่อนข้างยากอ่ะเราไม่อยากเสีย
Bayern definitely going about this the right way.
เนี่ย
Well, this isn't the time to talk about risks now, Jim, is it? They just have to hurl everything at it and hope for a break.
เราไม่อยากเสีย เรายิงเขายาก
Spot on, Peter.
And it's Henderson. Now it's Lukaku.
ไป อาราบา
What an adventurous run from the defender.
อาราบา ยกมาลูกากูไม่ถึง
Danger averted for now.
เตียโก้ สวย
And they've got it back as soon as they gave it away.
ไม่ถึง โดด้วยกู ทำไมไม่ถึงโดสักทีวะ
There, drives it forward.
โดไม่ได้เล่นเลยอะ มาอีกแล้วอันเดอร์เวเราเหนื่อยแล้วอะ
Plays it out to the flank.
ดูวิ่งไม่ออกแล้ว
Looking to break out here.
วันน่าสงสาร อย่านะเบิกหุย
Nicely controlled.
ออกโอเค
It speaks for itself, doesn't it?
อันนี้พลาดเองเป็นตัวดีกว่า
Best left there.
เฮนเดอร์สันไม่ไหวว่ะ
Well, you have to feel a little for the player being taken off here.
บาล เบเด้ไม่ฟิต
I think he's been made the scapegoat after that, but I guess something had to be done.
ใครดีวะต้องบาลเบเด้แล้วแหละ ต้องเป็น บาลเบเด้แล้วแหละ
I suppose it did need a little change.
นะมันไม่ฟิตอะ เฮเดอร์สันหมดแล้วอ่ะ อันเดอร์เวเราก็น่าจะหมดว่ะ บาลเบเด้ต้องลงมา
Kimmich tries to get it forward quickly. Your impression so far, Jim?
ไป
Well, it's a natural instinct to defend when ahead, but it's too early for them to settle into that practice just
ขึ้นอย่างเดียวฮะช่วงนี้ ไป บาลเบเด้มาลูกกะกู แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย ตึงจัดเลย โดถึง บังฟาว โอเคได้อยู่
Finds himself eased off the ball.
เอาฟาว อย่างเดียวช่วงนี้ จะเลือกฟาวอย่างเดียวฮะ แทงมาลูกก็ ไม่ถึงอีก
And he's there to hoof it away.
โอเค ถ้าเราได้บุกก็โอเคอยู่
Throw it.
ถ้าได้บุกก็ยังโอเค
Couple of changes then in quick succession.
เปลี่ยนตัวอีกแล้วเหรอ เราเปลี่ยนปะ มาผมพอสโควะ เราไม่รีบ เราค่อยๆเจาะ
Thiago.
ค่อยๆเจาะ แล้วก็เจาะไม่เข้าด้วย
Valverde.
โอ้ เล่นยาก เล่นยาก
Sergio Ramos.
รามอสฮะ
Just about up to 75 minutes.
มีคนวิ่งมีคนวิ่ง มีคนวิ่ง มา คิมิกใจเย็นพวก
Hardly anything between the sides.
อย่าใจร้อน
And the score is 1-0.
ไปฮะ เดินไปแล้ว
Alaba.
มาที่ลูกากูพลิก
Now it's Lukaku.
พลิกฟาว โอ้ไม่ได้ฟาวเหรอวะ
There's a real appetite from them to finally put this game to bed,
โอ้โห ไม่ควรจะให้ฟาวนะ เว้ย หรือเปล่าวะ
but
<laughs> มันต้องได้ดิวะ
will they?
เหนื่อยแล้วเหนื่อยกันแล้วโอ้โหเบิกมามันวิ่งสบายเลยฝั่งเนี้ย
Here's a clever pass. And helps available out wide.
วิ่งกัน สบายเหลือเกินเคลียร์
Is there to get rid.
เอ้า
That's surely a foul.
ยังไง
Free kick.
ไม่นะ จุดโทษเหรอ โอ้โหโอ้โหมาขี่คออย่างเงี้ย โอ้โหขี่คอกันอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่ได้นึกว่าจะเสียตกใจเลยนะ ตกใจเลย นึกว่าจะเสียจุดโทษซะแล้ว ตกใจเลยฮะ
Alaba. Valverde.
บาลเบเด้ มาตรงกลางดีกว่าวะ
Alderweireld.
เล่นตรงกลางดีกว่า
Thiago.
พอสโควะ
Kimmich.
ยกมา พอสโคยังได้อยู่
This is good ball retention, and it should be enough from here, but they want to double their advantage.
82 นาทีแล้ว ต้านไว้ต้านไว้ไอ้หนุ่ม ต้านไว้ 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 เปิดมา
Played out to the right.
อาราบาน่าจะเก็บได้สบาย มาถึงโดถึง
It's Cristiano Ronaldo.
โดด้วย ไป อย่ามา ยุ่งอย่ามายุ่งได้
It's a good run down the left-hand side.
ไหม โอ้โห เสียบแม่น ไม่ฟาวอะ
Ball, who's going to get there?
เสียบแม่น 86 นาที
I think it's time for them to concentrate on closing this one out.
86 นาที นาทีที่แบบ นะ ต้องจบในเวลาเนี้ย โอ้โหเดินไป เราวิ่งไม่ออกแล้ว
And it's played forward.
เดินไปเราวิ่งไม่ออกแล้วต้องดึงแล้ว
Keeps everyone guessing.
รามอส เคลียร์ โอเค
Feyenoord have a simple task to find something sustained now and keep the pressure on.
เหมือนจะโดน ว่ะ โอ้โหสู้กันแบบสุดมัน อะ
Ronaldo has created one goal already. We are into overtime.
ทด 2นาที
Just a few more moments for them to hang on.
ทด 2นาที มีเวลาผมมีเวลา
Can't get the better of his opposite number.
โอเค 1-0 โอ้โหไม่งเอ้ยโคตรลุ้น
And time is up.
โหเกรงทั้งตัว เกรงทั้งตัว
Madrid win it by the only goal.
ผมเบิร์กฮุยยิงไปฮะ
The result, no question, the most important thing, however it came.
โอ้โห สุดจริง สุดจริงเกมนี้ นะ
Final score, 1-0.
มันอยู่นะ
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
นานๆเล่นทีก็มันนะ ทุกคน
Well, a result which no question.
โอเคผมเราไปเปิดบอลกัน ดีกว่า ได้มา2อันละเราไปเปิดบอลดีฝ่า เปิดบอลเปิดบอลเปิดบอลนะฮะ ตำนานตำนานขอให้โมบายเจกเถอะสาธุ ขอให้โมบายเจกตำนานนะฮะ ขอให้โมบายเจกตำนานขอให้โมบายเจกตำนาน นะฮะไป สวยได้แล้วมั้งน่าจะได้แล้วแหละ ไม่น่าพลาด มันจะไปอยู่ตรงไหนวะสเกลเหรอ เอเจนต์เหรอ นี่เหรอ คืออะไร ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ น่าจะเป็น ไม่น่าใช่ไม่น่าใช่สเกล เอ้ากดผิด ต่างจากโมบายลิบลับ ต่างจากโมบายลิบลับนะ นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นะ ของฟรีเพียบไม่ได้เปิด เปิดตำนานดีฟ้า เปิดตำนานดีฟ้าเอา อินาโมโตะก่อน อินาโมโตะไม่ดูโปรไฟล์มันบังคับให้ดูอ่ะ มันบังคับให้ดูอ่ะนี่โคตรสวย ลุย ลุยลุยไป โคตรสวย นะน่าจะเป็นบอลทองนะใช่ปะ โอ้คิดถึงฉากนี้มากเลยทุกคนฉากเนี้ยฉากสีทองเนี้ยโคตรคิดถึงเลย ไม่หายไปนานมาก บอลทองนะฮะ นะผม อินาโมโตะเป็นบอลทองนะ แต่ก็โอเค ฟึบ สวยงาม สวยงาม ชอบ ชอบเหลือเกินตำนานสีทองเนี่ย ชอบลุ้นตอนเปิดนะฮะไม่ได้เล่นหรอกสะสม สะสมนะมาคนสุดท้ายอุตส่าห์เล่นมาเมื่อกี้เหนื่อยเลยนะฮะ ต้องดูโปรไฟล์อีกแหละมันบังคับให้ดูอ่ะนี่ โอโนโอโน เปิดเปิดเปิด คนนี้นะฮะ คนนี้บอลดำนะ คนนี้เป็นบอลดำนะ เมื่อไหร่บล็อกดอตำนานจะมาวะคิดถึงมากเลยฉากเนี้ย ฉากเปิดบอลอย่างเงี้ยสีทองเนี่ยคิดถึงมากเลย เมื่อไหร่จะมาแล้วก็บอลดำครับผมเรียบร้อย เรียบร้อย นะฮะ โอเค อุโนะนะ อุโนะ นะผม ชินจิอุโนะ เรียบร้อยสวยงามตามท้องเรื่องโอเคทุกคน ได้มา2ตัวขอให้ <laughs> ในโมบายมันเข้าด้วยเถอะเอาจริง ขอให้ในโมบายมันเข้าอ่ะ ไม่ขออะไรเยอะเลยขอให้มันเข้าในโมบายทุกคน ในวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะได้มาแล้วตำนานนะผมใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.